สวัสดีค่ะท่านผู้ชมนะคะ วันนี้ก็มาพบกับนุช channel นะคะ ที่ศาลแม่ตะเคียนทองนะคะ ท่านผู้ชมหรือว่าแม่เนียงแก้วประทุมนะคะ ที่บ้านไทยถาวรนะคะ ท่านผู้ชม วันนี้นะคะจะมีการขอโชคขอลาภกับแม่อีกนะคะ ท่านผู้ชมซึ่งงวดก่อนนะคะ ก็เขย่าเซียมซีได้67607นะคะ ท่านผู้ชม ก็ได้มา2ตัวเต็มๆนะคะ งวดนี้ก็ไม่พลาดนะคะ มาตามต่องวดให้ท่านผู้ชมแล้วก็ FC แฟนช่องของนุช channel นะคะ วันนี้น้ามณีก็จะเป็นคนเขย่าเซียมซีนะคะ ท่านผู้ชม วันนี้นะคะ มีการนำผลไม้แล้วก็พวงมาลัย1คู่นะคะ ท่านผู้ชมมาถวายกับแม่นะคะ เพื่อมาขอโชคขอลาภต่องวดนะคะ ท่านผู้ชม ก่อนที่จะไปตามตัวเด็ดๆนะคะแอดก็ขอฝากช่องนุช channel ไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานต่อๆไปด้วยนะคะ ท่านผู้ชม อย่าตามแอดมาเลย
มาซ้ำกดต่างๆเนี่ย ให้เจียวแบบเอาคนจอบานมา สมโชคสมเดียบเนี่ยไปเด้อจ้ะแม่ อันวายผลไม้ก็นางพวงมาลัยเด้อแม่ เอา คนจอตรงเทวาตามมาสมโชคสมเดียบแม่ที่ เมตตากันแน่
เป็นคนขอได้
เราก็ลงไปได้เด้อแม่ก็จะมาคุยกัน อันถวายผลไม้แม่ก็พวงมาลัยมันคู่จ้ะ ก็จะเอาเนี่ยไปนะผลไม้ที่คือ เนี่ยถวายเอาเนี่ยแม่
ท่านผู้ชม
เรา
เนี่ยนะคะ เมื่อกี้มาไม่มีลมเลยนะคะ ท่านผู้ชม หลังจากที่ถวายพวงมาลัยแล้วก็ผลไม้เสร็จนะคะ ท่านผู้ชม ลมแรงค่ะเมื่อกี้ลมพัดอย่างแรงเลยค่ะ สงสัยแม่เนียงแก้วประทุมจะรับรู้แล้วนะคะ ท่านผู้ชม
ชาวเมืองมาชุดเอาเป็นใจ
ค่ะท่านผู้ชม เมื่อกี้เอสก็ลองเขย่าเซียมซีดูนะคะ ตกมาแล้วนะคะ2ตัวนะคะ ท่านผู้ชม เมื่อกี้ตอนเขย่าก็ไม่ได้ถ่ายนะคะ ท่านผู้ชม ตัวเลขก็ออกมา14นะคะ ท่านผู้ชม ซึ่งตัวเลขนั่นนะคะ ก็จะตรงกันหลายที่มากๆเลยค่ะ ตรงกันประมาณ 2 3 4 ที่นะคะ ท่านผู้ชม ส่วนตัวเลขจะเข้าไม่เข้าเอสก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะ ท่านผู้ชม เพราะว่าเอสนำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะคะ ท่านผู้ชม FC ท่านใดชอบก็ตามได้นะคะ ถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะคะ ท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปรอชมรอลุ้นดีกว่านะคะ ว่าตัวเลขน้ามณี channel จะเขย่าเซียมซีได้เหมือนงวดที่ผ่านมาหรือเปล่านะคะ ท่านผู้ชมเดี๋ยวตามแอดมาเลยค่ะ
สาธุคุณแม่มาอยากคนเจ้ามาเสียงเซียมซีที่จะเอาแม่อ้อยเราไปเด้อจ้ะ วันเมื่อกี้คนตรองไทยบาจ้ะ เราใจแข่งขันเดินทำเดินแต่หลวงตามโนเทจำอ้อยเรางวดนี้เด้อคนเจ้าหนึ่งมันมาเตียด จ้ะอันนี้ทรงเสียงเสียงซีส่งไปตัวเด้อแม่ อ้อยต้องตรังยังงวดเป็นมันเด้อจ้ะจ้า
ตกมาแล้วนะคะ ท่านผู้ชม ได้ตัวไหนคะนะ
01
จ้ะ
ขออีกตัวหนึ่งนะคะแม่
7
ตัวเดิม
ตัวเดิม
มาทีหลัง017
จ้ะ ตัวเดิม ถ่ายตรงนี้ก็ได้เพราะว่าร่มแล้วแดดไม่ออกแล้ว
มัน
เมื่อกี้อธิษฐานว่าอะไรนะคะนะ เดี๋ยวมาทำน้าดีกว่านะคะ ท่านชมว่าเมื่อกี้น้าอธิษฐานว่าอะไรคะ
เมื่อกี้นะคะแอดมินีก็อธิษฐานว่ามาขอโชคขอลาภแม่เหมือนเดิมนะคะ
จ้ะ
แล้วก็ งวดที่ผ่านมาลูกก็ได้นิดหน่อยนะคะ
จ้ะ
ก็เลยว่าจะมาทำบุญแล้วก็ร่วมสร้างนะคะ แต่หลวงตาไม่อยู่
ใช่ค่ะวันนี้
ค่ะหลวงตาไม่อยู่ก็เลยอธิษฐานขอแม่อีกว่า ขอให้แม่ให้แม่นๆ
เหมือนงวดที่ผ่านมา
เหมือนงวดที่ผ่านมาค่ะ
อ๋อ
งวดที่ผ่านมาแม่ให้607
ใช่ค่ะ
ค่ะก็ได้2ตัวเข้า2ตัว7007นะคะ ก็ได้นิดหน่อยก็จะมาร่วมสร้างนะคะ ก็งวดนี้ก็ขอให้แม่ให้แบบแม่นๆอีกเหมือนงวดที่ผ่านมา
ใช่ ใช่ค่ะเพราะว่า
ค่ะก็อธิษฐานขอ
จ้ะ
จ้ะ
เคยได้จากที่ตรงนี้มาแล้วหลายๆงวดเหมือนกันนะคะท่านผู้ชม
จ้ะ ใช่ค่ะงวดนี้ก็เสี่ยงเซียมซีได้แล้วค่ะ
จ้ะ
นี่นะคะตกลงมาแล้วตอนแรกเอ็ดนี่ก็อธิษฐานขอ3ตัว
จ้ะแต่ตกมาสองก่อนเนาะเมื่อกี้
ตกมา 2แล้วทีนี้นึกได้ว่าขอ3ตัวทำไมตกมา2ก็เลยเสี่ยงอีก
จ้ะ
นะคะเป็น3ตัวนะคะ งวดนี้มาตัวเดิมอีกแล้วนี่ ให้ตัวเดิมอาจจะเป็นเลขหน้าเลขหลังก็ได้เนาะ
จ้ะ
ร้อนไหมนุช
ไม่ร้อนค่ะพอดีแดดร่มแล้ว แดดไม่ออก
0 กับ 1นะคะตกมาพร้อมกันนะคะแล้วก็ขออีก3ตัวก็คือ สั่นอีกรอบหนึ่งนะคะก็ได้
จ้ะ 017
7ลง7 มาที่ตัวที่3
ลงมา จ้ะ
ก็3ตัวก็คือ017นะคะ เพราะว่างวดที่ผ่านมาแม่ก็ให้แม่นนะคะ
จ้ะให้แม่น
แม่นมากๆเลยนะคะ
จริงๆค่ะท่านผู้ชมแม่นมากๆ
คนมีเส้นเสี่ยงเซียมซีได้6718ก่อนเนาะก่อนเพื่อนเนาะ
จ้ะ จ้ะ
แล้วแอดนุชเป็นคนเสี่ยงเซียมซีครั้งคนที่2
ใช่ค่ะได้71
ได้17 171
17 17จ้ะ
17 17เนาะ ทีนี้แอดมินีก็เป็นคนเสี่ยงเซียมซีคนที่3นะคะก็ได้607 นะคะ
จ้ะ 607
แอดมินีก็เลยได้ไปนะคะกับตัวเลขแต่ว่า มาด้วยกัน3คนก็โชคดีด้วยกันทั้ง3คนเลยเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะได้07กันนะคะ70กันนะคะท่านผู้ชม เพราะว่าตัวเลขก็เข้าหลายสำนักหลายที่นะคะ ตัวเลขชนกันนะคะ
ก็เลยมั่นใจ
ค่ะมั่นใจก็เลยได้นะคะท่านผู้ชม
ได้ไม่เยอะ
งวดนี้นะคะ
ก็ถือว่าได้งวดนี้ก็ขอแม่ต่องวดอีก
ค่ะ
แม่ให้มาแล้วนะคะท่านชม3ตัวนะคะ ย่างกิมกระเดาไงเนี่ย017นะคะท่านผู้ชมหรือว่า
เห็นไหมชัดเจนไหม
ชัดค่ะ เมื่อกี้แม่ให้มาก่อนแล้วนะคะ2ตัวหรือว่าแม่จะให้ตีกับน้าหรือเปล่า014
ไม่รู้อะ
แต่น้าก็เขย่าอีกรอบนะคะท่านผู้ชม
ขอแม่3ตัว
จ้ะ
แต่ว่าเขย่าตกมา2ตัว
ใช่ค่ะ
ลืมนึกได้ว่าเอ๊ะขอ3ตัวทำไม เอาแค่2ตัวก็เลยเสี่ยงอีกสั่นอีก
อ๋อ ก็เลยเขย่าอีกรอบหนึ่งก็เลยตกมาเป็นเลข7
ค่ะ ค่ะ
อ๋อ
ตกมาเป็นเลข7ก็017
17 0ก็ยังมีหนีเหมือนเดิม0 ก็ยังมาเหมือนเดิม
ใช่ 0ก็ยังไม่หนีนะคะยังมาเหมือนเดิมนะคะ
หรือว่าจะมาตัวเดิมค่ะท่านผู้ชม
ก็ไม่แน่นะ
จ้ะ
ไม่แน่เหมือนกันนะคะท่านผู้ชม
แล้วก่อนที่จะมาแม่เนียงแก้วปทุมเมื่อคืนแอดก็ฝันเห็นช้างด้วย
พันหินช้าง
ใช่ค่ะช้างเขาเรียกเป็นเชือกเนาะ
จ้ะ
3เชือก มาจากทางทิศตะวัน ออกแล้วก็มุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตก
เหรอ
จ้ะช้างแม่ลูกพ่อแม่ลูก ฝันเมื่อคืนสดๆร้อนๆเลยค่ะ
ฝันเห็นช้าง
ใช่ค่ะ นานที่จะไม่เคยฝันเห็นค่ะเพิ่งฝันเห็นเมื่อคืนเพราะว่าเมื่อคืนก็เป็นวันเข้าพรรษาด้วย
ใช่
จะเกี่ยวอะไรกันหรือเปล่าเพราะว่าจะ ให้ตีเป็นตัวเลขหรือเปล่า
ก็ช้าง
ช้างก็ถือว่าเป็นสัตว์มงคลนะช้างน่ะ
สาม ใช่
จ้ะ
พ่อแม่ลูกเลยเหรอ
พ่อแม่ลูกเห็นด้วยกันสามเชือก
มาทางทิศตะวันออกแล้วก็เดินไปทางทิศตะวันตก
ใช่ค่ะ มุ่งหน้าไปทางทิศตะวันตก
ฝันเห็นช้างโชคดี
อ๋อ
ค่ะโชคดีค่ะ เป็นสัตว์ที่ คือ
คู่บ้านคู่เมือง
คู่บ้านคู่เมืองของประเทศไทยเรา
จ้ะ
จ้ะ ก็ถือว่าฝันดีนะคะ
อ๋อจ้ะ
มาขอโชควันนี้ก็ได้แล้วนี่นะคะ
จ้ะได้จริงๆค่ะท่านผู้ชมคือ ช้างก็สาม น่าจะเป็น เลขตัวนี้แหละนี่ เพราะว่าสาม
สามตัวสามเชือก
จ้ะ สามตัวสามเชือกก็ได้มาแล้วนะคะท่านผู้ชมสามตัวนะคะ
เนาะ
จ้ะ
แต่มีขอสามตัวแต่ว่ามีการลืมนะคะท่านผู้ชม
ลืมนะคะท่านผู้ชมเลยคิดเขย่าอีกรอบนะคะ
เคยมีไหมคะ <laughs> ขอสามตัวแต่ว่าได้สองตัวแล้วลืมอีกตัวหนึ่งก็เลยเขย่าอีกรอบหนึ่ง ก็ได้มาแล้วนะคะ
แต่แม่ก็ใจดีนะคะท่านผู้ชมให้ทุกงวด เข้าทุกงวด
นะ มานั่งนี่ไหมเรา
นะคะท่านผู้ชม นำไปเป็นแนวทางกันได้นะคะส่วนตัวเลขจะเข้าไม่เข้าแอดก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าแอดนำเสนอเป็นเพียงแนวทางเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยนะคะท่านผู้ชม สุดท้ายนี้นะคะแอดก็ขอให้ท่านผู้ชมแล้วก็ FC ทุกท่านนะคะโชคดีรวยๆเฮงๆนะคะสำหรับคนไหนที่ยังไม่มีโชคก็ขอให้มีโชคมีลาภในงวดนี้นะคะอย่าเจ็บอย่าจนนะคะท่านผู้ชมโชคดีรวยๆเฮงๆค่ะสวัสดีค่ะ